วันนี้มารีวิว Rxton เจ็ด Pro กับ ห้า Pro พร้อมกันสักที เมื่อวานได้ เจ็ด Pro ตัวเดียว ไม้ใหม่จากโลกิยังไม่ได้ให้ดูกล่องสินะ สองรุ่นกล่องเหมือนกันครับ โคตรหรู แต่ว่าสติกเกอร์ตรงตรงก้นจะไม่เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันอย่างแรกราคาเท่ากัน อย่างที่สองไส้ครับเป็นบาซอลคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน หมดและสิ่งที่เหมือน สิ่งที่ไม่เหมือนคือ Rxton เจ็ด Pro จะหน้าไม้เป็นโกโตะ ส่วน ห้า Pro เป็นลิมบ้า ห้า Pro วางชั้นแบบ Inner ห้า Pro เป็น Inner เจ็ด Pro เป็น Outer ครับ มาฟังเสียง เสียงบอก character ไม้ได้ส่วนหนึ่งเอามาลองดอทเจ็ด Pro ก่อน เลขเยอะมาก่อน อืม เสียงสมเป็น Outer ก็คือแค่เดาะก็รู้สึกว่ามันถึงไส้มาแล้ว ถึงตรงบาซอลไฟเบอร์ละ มาดูอันนี้มั่ง อืม นุ่มอ่ะ อืม ตัวนี้ไส้อยู่ลึกกว่า ตามโครงสร้างเลย แล้วก็หน้าไม้ลิมบ้าให้ความรู้สึกไม่ไม่ดึงดึงเท่าโกโตะ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบตีเต็มเต็มลูก ตัวนี้ยางจีนน่าจะแจ๋วเลยยางจีนสองข้าง อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ เป็นยางจีนสองข้าง ตามตามที่แนะนำเลยก็คือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กับ จี ที เอ็กซ์ ก็ เอ่อลูกค้าท่านนี้จะชอบแบรนด์เดียวกันทั้งสามชิ้น ก็เลยเป็นโลกิ ยกเซตเลย โอเค เดี๋ยวข้ามไปตอนประกอบ อ่าโอเค ประกอบเสร็จแล้ว เจ็ด Pro และ ห้า Pro มาลองถือว่าติดยางแล้ว balance มันเป็นไงบ้าง ห้า Pro ตกหัวมากกว่า ห้า Pro น้ำหนักตกหัวไม้ ส่วน เจ็ด Pro เนี่ยอยู่ใกล้ด้ามมากกว่า ตัว ห้า Pro หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด อันนี้สุ่มนะครับ ไม่ได้คัดไม้ไม่ได้อะไรเลยนะ แบบแรนดอมสุดๆ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ เฮ้ย โคตรใกล้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด กับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ ที่ตัวนี้เบากว่า น่าจะเพราะว่าเป็นยางฟองน้ำพุนสองข้าง ตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ กับ ที สาม Speed ตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ กับ Pro Select Hard ก็ต่างกัน ศูนย์จุดสี่ กรัม อันนี้คือยังไม่ได้แกะพลาสติกออก แกะออกก็จะหายไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัม ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประมาณนี้ สนใจสั่งได้ครับ สองใบเทามีทอน